สวัสดีครับ หลังจากที่เราไม่ได้เดินรอบร้านกันสักพักหนึ่งแล้วนะครับผม วันนี้เรามาเดินรอบร้านกันหน่อยดีกว่าว่าของมีอะไรอัปเดตบ้างไป มาเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เราเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม อ่ะตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันมีอยู่ณวันนี้ก็คือ Mint T9 ตัวนี้ตัวอลูมิเนียมนะครับผม Mint T9 ตัวนี้เป็นราคาโปรนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ตอนนี้มี 2 สีนะครับ มีสีเนี่ยน้ำเงินชมพูแล้วก็สีรุ้งนะครับผมแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนนะ มาจัดกันได้เลยนะครับผม ตัวถัดมาตอนนี้ก็จะมีตัว Bagger Fly นะครับ Bagger Fly เนี่ยตอนนี้มี 3 สีนะ แต่จริงๆ เดี๋ยวมันจะมีมาเพิ่มนะก็คือสีเทาส้มเนี่ยสั่งไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้ของยังไม่มาส่งนะครับBagger Fly อยู่ที่ 8,900 บาทนะครับ ตอนนี้มี 3 สีนะ ถ้าเกิดชอบตัวเริ่มต้นเนี่ย Bagger Fly นี่ตอบโจทย์ได้อย่างดีเลยนะครับผมอ่ะ เรามาถัดมาก็จะเป็นตัวมิ้นนะครับ ตัวนี้เป็น Mint T9 120 นิ้วนะครับผม Mint T9 120 นิ้วตอนนี้ผมมีอยู่ 2 สีนะ มีสีดำล้วนกับสี ดำอะไรนะดำแดงนะครับผม ตัวนี้จะอยู่ที่ 14,900 บาทแล้วแต่ว่าจะชอบสีไหนก็จัดกันได้ นะครับBagger X Light Plus ตอนนี้มันมีอยู่4สีนะ แต่ว่าณวันนี้ที่ร้านมีอยู่แค่ 3 สี อีกสีหนึ่งคือเทาส้มเทาเข้มนะครับผม ตอนนี้มันหมดแต่ว่าเดี๋ยวสั่งมาเพิ่มนะครับ ตอนนี้ที่มีอยู่เนี่ยจะมีดำแดง เทาส้มเป็นเทาอ่อนนะ แล้วก็ตัวสีแดงนะครับผม ทั้ง 3 สีนี้ราคาอยู่ที่ 15,900 นะครับผม หลายๆคนพอไปดูในคลิปเก่าเนี่ยจะบอกว่าอ้าวมัน 14,900 ไม่ใช่เหรอบางครั้งเนี่ยคือคลิปมันลงไว้นานแล้วนะครับผมแล้วก็ราคามันปรับขึ้นโหถ้าเกิด Bagger X Light Plus ที่ราคาปรับขึ้นเป็นปีแล้วนะ ก็แจ้งไว้ตรงนี้เลยแล้วกันว่ามันราคา 15,900 ไม่ใช่ 14,900 นะครับผมอ่ะ ถัดมาจะเป็น Fika Frappe นะครับ Fika Frappe เนี่ยจะเป็นทรงแบบดูวินเทจวินเทจหน่อยนะ อะไหล่สีเงิน เฟรมดูแนวคลาสสิก แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาลปลอกแฮนด์สีน้ำตาล ตัวนี้อยู่เนี่ยอยู่ที่ 8,990 บาท สำหรับตัว Fika Frappe นะครับผม Dahon Route จริงๆมีครบสีนะ แค่ยังประกอบไม่หมด Dahon Route เนี่ย ตัว 2022 เลย ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 13,500 บาท มีสีเงิน สีเทา สีแดง สีดำ แล้วก็สีเหลืองนะครับผม เงินจะเป็นเงินนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน เนี่ยมันจะเป็นเงินเงานะครับ ส่วนสีเทาจะเป็นเทาด้านนะครับผมหลายคนสับสนระหว่าง2สีนี้นะ นะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น Dahon Hit นะครับผม Dahon Hit เนี่ยราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะ เป็นตัวเริ่มต้นของ Dahon ปั่นง่ายสบาย 6 speed ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับผมไปต่อ ณวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นตัว Mint Tri Four นะ Mint Tri Four เนี่ยตอนนี้แบบเอามิ้นก่อนนะ มันจะมี Gravity แทรกมาอยู่คันหนึ่งด้วย <laughs> Mint Tri Four ตอนนี้ที่ร้านมีสีนะครับ ตอนนี้จะมีสีชมพู เอาสีธรรมดาก่อนนะ สีธรรมดา 15,900 จะมีสีชมพู สีดำแล้วก็สีเทาเอาไปให้ดูเทา เทาจะเป็นเทานี้นะ เทาเข้มนะครับผม นี่คือ Mint Tri Four 15,900 สี two-tone มีสองสีนะ มี2คัน มี เงินเขียวกับน้ำเงินเงินนะครับผม ตัวนี้ two-tone 16,900นะครับผม ตอนนี้ก็คือ Mint Tri Four จะมี 2 รุ่นนี้ แล้วก็มี Bagger Gravity นะครับ Bagger Gravity ตอนนี้จะมีขาวแดงนะครับ 23,900 นะ ก็ถ้าเกิดชอบแนวพับเขาเรียกว่าไงอะพับแบบว่าพับแล้วเขียนได้เนี่ย ตัวเนี้ยจับได้เลย อ่ะอีกตัวหนึ่งที่ผมว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยฮอตสุดๆเลยนะ มันคือ Dahon Speed P8 ผมขายไอ้รุ่นเนี้ยเยอะที่สุดเลยว่าเพิ่งสรุปยอดของเดือนที่แล้วเนี่ย ผมเพิ่งนั่งทำเสร็จเนี่ย ตัวเนี้ยขายออกเป็นอันดับหนึ่งของที่ร้าน <laughs> Dahon Speed P8 ราคา 19,900 บาท เฟรม chromoly อะไร ดีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวล้อยาง จานชุดเกียร์อะไรดีมาก8 speed เฟรม chromoly ด้วยตะเกียบ chromoly ต่างหาก ตัวนี้ราคา 19,900 บาท สนใจติดต่อมานะ มาเราไปต่อกับจักรยานเหมือนเดิมนะครับ อ่ะตัวล้อ 16 นิ้วด้านนี้บ้าง 16 นิ้วตัวนี้เนี่ยคือ Fika Arabi นะครับผม จะมี 3 สีนะ มีสีดำนะสีดำ สีเทา ตัวกลางนี่สีเทานะ เป็นเทาอ่อนนะ แล้วก็สีขาวนะครับผม 3 สีตัวนี้ 9,990 บาท ล้อ 16 นิ้วน้ำหนักอย่างเบาเลยสำหรับตัวนี้ work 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 มากนะครับDahon D Zero 17,900 บาท 17,900 บาท ตัวนี้เฟรมคลาสสิก เฟรมพับกลางไม่ได้นะ แต่สวยดูดีหล่อ ไอตัว e-bike นี่ผมตัดข้ามไปนะ เพราะว่าแบตเตอรี่คันนี้มันใช้ไม่นานไม่ได้แล้ว ผมยังไม่รู้เลยจะไปทำอะไรกับมัน <laughs> โอเค Dahon Climb นะครับผม Dahon Climb ตัวนี้อยู่ที่ 15,900 บาท ตอนนี้ที่ร้านจะมีแค่สีเดียวนะครับ สีส้มนะครับผม แล้วก็เหลืออยู่มาสัก 2 คันสุดท้ายแล้ว หมดก็คือหมดเลยนะครับ มันออกมาแค่ปีนี้ปีเดียว ปีหน้าจะไม่มีแล้วนะครับ คันนี้เป็นคันฝากขายนะ Jawa แฮนด์หมอบเนี่ย ตัวนี้ฝากขายอยู่ที่ 12,900 บาทนะ มือหนึ่งนี่อยู่ที่ 16,900 นะ 16,900 นะครับแฮนด์หมอบ 9 speed shifter เป็น Shimano Sora ด้วย ตัวซ่อนสายมาเรียบร้อยแล้ว สนใจติดต่อมานะครับสำหรับตัวนี้ อ่ะ ไล่ต่อไล่ต่อ Fika Fika ตัวนี้คือรุ่น Liberi นะครับผมเป็น 120 นิ้ว ผมว่าเป็น 120 นิ้วที่น้ำหนักเบาที่สุดแล้วล่ะที่ผมมีณวันนี้นะครับ ราคาไม่แพงด้วย 9,990 บาท นี่คือ Fika นะ 9,990 แล้วน้ำหนักได้อย่างเบาเลยสำหรับตัวนี้ ใครสนใจก็ติดต่อมานะ Fika Bagger e Cosmo นะครับ Bagger e Cosmo อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ตอนนี้มี 3 สีนะ มีเหลืองแดงแล้วก็เทานะครับผม แล้วแต่ว่าสนใจสีไหนนะก็จัดกันได้นะครับผม ราคาอยู่ที่ 1,900 บาท Konus Tempo 3.0 จะเหลือแค่สีส้ม มันไม่ได้เหลือแค่สีส้ม มันมีแค่สีส้มนะครับ 14,900 บาทนะครับผม นี่ตัวนี้ก่อน Dahon Wiz Evo เป็นคันเดียวเลยที่ผมว่า ตัวจริงสวยกว่าในภาพ ผมพยายามแต่งภาพให้สวยที่สุดแล้วนะ <laughs> ผมพยายามแต่งภาพสวยที่สุดแล้วนะ มันก็ยังถ่ายออกมาไม่ได้สวยเหมือนกับตัวจริง คือหลายๆคนเนี่ยมาเห็นคันเนี่ยแล้วติดใจสีตัวสีฟ้าเนี่ย ในภาพมันอาจจะดูจืดๆชืดๆไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ตัวจริงสวยมากๆ ต้องบอกอย่างนั้นก่อน ตัวท็อปของ Dahon ตัวนี้ 31,900 บาท ถ้าเกิดสนใจติดต่อมาได้เลยนะสำหรับตัวนี้สวยจริงๆครับ ต่อมาจะมีมิ้นนะครับ มิ้นตัวนี้เป็นตัว single speed เป็นตัวเบาที่สุดของที่ร้านแล้ว 14 นิ้ว single speed น้ำหนักอยู่ที่ 7 โลนิดๆเอง ตัวนี้เนี่ย มันจะแบ่งแยกเป็นสีเหมือนกันนะ สีดำเทาขาวตัวนี้จะอยู่ที่ 1,900 แล้วก็สีน้ำเงินตัวนู้นเนี่ยน้ำเงินที่เป็นสีเงานะครับ 12,900 นะครับผม ตัวจักรยานเด็กยังพอมีอยู่บ้างนะมีฮาโลนะฮาโลก็จะมีล้อ 12 ล้อ 16 นิ้วล้อ 12 นิ้วจะอยู่ที่ 6,200 บาทล้อ 16 อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับสไตเดอร์รถไถเด็กก็มีนะครับผมสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ มาเรามาดูล้อกันบ้างดีกว่าอันนี้ผมซูมเข้าไปนะมือผมจะสั่นๆหน่อยนะต้องขออภัยด้วยแต่ว่าล้อมันอยู่สูงผมก็เลยต้องซูมเข้าไปนะครับ ตัวนี้คือล้อไลโป ล้อไลโปตัวนี้เป็นตัว ซี่แบนตัวนี้จะอยู่ที่7,500 บาทนะครับผมเป็นตัวขอบสูงนะ ล้อไลโปเคฟันตัว สีแดงเนี่ยราคาอยู่ที่ 3,900 นะครับเป็น 451 นะสีทองตัวนี้ไลโปสีทองตัวนี้อยู่ที่ 5,500 นะครับผมขอบสูงเหมือนกันสีเงินตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปอะตัวนี้ 7,500 นะครับ ถัดมาจะมีล้อ Elo 6นะครับผมตัวนี้ดุม74 130นะครับดุม74 130ตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะเป็นตัวขอบสูงนะของล้อ Elo 6นะครับผม ล้อ G Pro Carbon นี่ตัวใหม่มาเลยนะครับขอบสูงดูดีเป็น คาร์บอนลายอะไรนะลาย หินอ่อนนะครับผมตัวนี้สวยมากๆเป็นตัวคาร์บอนตัวนี้อยู่ที่ 18,900 บาทนะครับมาขออนุญาตไปต่อนะครับตัวนี้คือล้อไลโปนะครับตัวนี้เป็นตัว ขอบสูงเริ่มต้นตัวนี้อยู่ที่ 5,500 นะครับผมล้อ Elo 6 ดุมดิสนะครับถัดมาเนี่ยตัวนี้เป็นล้อ Elo 6 ดุมดิสตัวนี้อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ล้อ Elo 6 406 ก็มีตัวขอบสูงตัวนี้อยู่ที่ 6,500 นะครับตัวนี้ตัวใหม่เลยสามก้านนี่เพิ่งขายหมดไปแต่เดี๋ยวเขาน่าจะส่งให้วันนี้หรือพรุ่งนี้เนี่ยแหละ ตัวนี้คือล้อวิปนะครับผม74 130หรือดุมดิสก็มีนะครับตัวนี้ ล้อวิปคาร์บอนตัวนี้อยู่ที่ถ้าเกิดว่า74 130นะ 14,900 ตัว ดิสเบรกอยู่ที่ 15,900 นะครับแล้วก็ตัว3ก้านมีทั้งริมแล้วก็ดิสตัวนั้นจะอยู่ที่ 18,900 นะครับ มา ตัวนี้ล้อ Elo 6 EX 270 ตัวขายดีของที่ร้านเลย 4,500 บาทของเข้ามาแล้วใครสนใจรีบๆเลยนะครับผมอ่ะ ถัดมาเดี๋ยวให้ดูตัวนี้หน่อยตัวใหม่เพิ่งเข้ามา ชึบ ล้อ 16 นิ้วเดี๋ยวผมต้องซูมออกก่อนขอโทษทีนะครับ เห็นไหม อ่ะเอาให้มันเป็นเลนส์วายไปเลยแล้วกัน น่าจะง่ายกว่านี่ ตัวนี้คือล้อ 16 นิ้วนะครับผมของ Elo 6 ตัวใหม่นะครับผมเป็น 16 305 นะ ว่าให้ง่ายเลยผมเอามาใส่กับ เพื่อเอาไว้สำหรับ Boardwalk เนี่ยแหละตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทเดี๋ยวลองหมุนดู นะสวยงามไหมสวยงามสวยงามสวยงามนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 4,500 บาทนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจ Boardwalk มาจัดกันได้เลยนะครับใครที่จอง Boardwalk เอาไว้ครับ อยากได้ล้อแต่งเนี่ยตัวนี้มีเลยนะครับผมมาเดี๋ยวซูมกลับไปก่อน ชึบ ล้อไลโปเคฟันตัวเริ่มต้น 3,900 บาทก็มีนะครับผม G Pro ตัวนี้เป็นท็อปอลูนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 8,900 บาทนะ ตัวนี้เป็น 406 นะครับผมใครสนใจที่จะแบบอลูขอบเตี้ยตัวท็อปตัวนี้ลื่นมากๆ ดีมากๆนะครับ มาถัดมาดูที่เบาะกันบ้างดีกว่า ตอนนี้เบาะเข้าเต็มมากเลยอะสำหรับเวลานี้นะ อันนี้เบาะ Brooks ตัว C17 C17 นี่เข้าตึมมากหลายสีมากให้เลือกนะครับ C17 เนี่ย ตัวเริ่มต้น ราคา 3,950 บาทนะครับผมนี่สำหรับตัวนี้ C17 นะ มีตัวนี้ 45 All Weather นะครับ 3,690 นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Limited ชื่อว่า Arizona นี่สวยไหม หมุดเหลืองหมุดหมอกส้มๆอ่ะหมุดออกส้มๆทองแดงทองแดงแล้วก็สีเนี่ยเป็นสี mud green สีเขียวดูในนี้อาจจะดูเหมือนคล้ายสีเทานะแต่มันเป็นเขียวขี้ม้าเขียวเข้มนะครับผม4,700 บาทนะครับผม เป็นตัว limited นะตัวนี้ก็ limited อีกตัวหนึ่งก็ limited ตัวนี้คือเป็นลาย topo ลายแบบ ตัวนี้คือ Brooks Lab นะครับผม Brooks Lab เป็น All Weather เหมือนกันนะครับตัวนี้อยู่ที่ 5,200 บาท ดูดิดูลาย อยากให้ดูลายมันสวยมากๆสำหรับตัวนี้นะสนใจก็ติดต่อกันมานะครับผมC13 ตัวคาร์บอนตัวท็อปยังมีนะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ ถัดมาก็มีพวกC17 C17 สี mud green ตัวนี้อยู่ที่3,950 นะครับแล้วก็ C17 All Weather ทั้งตัวมีรูและไม่มีรูนะครับตัวมีรูตัวที่เขาเรียกว่าตัว Craft นะครับ 3,950 แล้วก็ตัวไม่มีรูก็ 3,950 เหมือนกันแล้วแต่ว่าจะชอบตัวไหนนะ มาที่เรื่องเบาะกันต่อ เบาะอีกตัวหนึ่งที่ของเพิ่งเข้ามาคือตัวนี้ Dahon เบาะของ Dahon ตัวนี้เนี่ยเป็นสีน้ำตาลสวยเลยอ่ะสวยเลยหน้าตาดูดีแต่ให้ดูชิงชิง นี่มีสปริงอยู่ด้านล่าง มาใครบอกว่าต้องการเบาะนิ่มอ่ะตัวนี้ยังไงก็นิ่มมีทั้งสปริงแล้วก็เบาะก็นิ่มอีกต่างหากนะครับผม ได้สีน้ำตาลอีกต่างหาก890 บาท มาดูตัวนี้ต่อตัวนี้คือเบาะของ DDK นะครับเบาะ DDK ตัวนี้เนี่ย ตอนนี้จะมีอยู่3รุ่นนะ3รุ่น ไอตัวนี้ตัวใหญ่เลยตัวนี้อยู่ที่700ตัวเล็กลงมาหน่อยไม่ใช่เล็กมาหน่อยตัวนี้ตัวเล็กสุดตัวนี้อยู่ที่600บาทแล้วก็ ตัวนี้ตัวกลางๆ650 บาทนะครับผมแล้วแต่ขนาดที่เราต้องการนะเบาะรีเมทนี่มาอ้วนๆใหญ่ๆเลยน่าจะชอบอ่ะตัวนี้นิ่มดูดิดูผมกดนะ ดูผมกดนะ ใครบอกไม่นิ่มนี่โหเป็นไปไม่ได้แล้ว ตัวนี้นิ่มมากๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 790 บาทนะครับผม มาไปต่อ อีกตัวหนึ่ง DDK ตัว Comfort ตัวนี้ feedback ดีมากนะ มันเป็นMemory Foam แล้วมันแบบผมว่ามันกระชับกำลังดีอะแล้วทรงมันดูแบบว่าไม่ได้ใหญ่มาก ดูยังดูซิ่งๆอยู่ แล้วก็นิ่มอีกต่างหากนะครับผม ตัวนี้อยู่ที่ 790 นะครับผมเบาะอารยา นี่เบาะอารยานี่ดูดีนะ ใครที่ต้องการใส่พวกจักรยานวินเทจทั้งหลายแหละ และอยากได้เบาะนิ่มๆเนี่ยเบาะอารยานี่ตอบโจทย์ได้มากเลย ตัวนี้อยู่ที่ 790 เหมือนกันอ่ะไฟนะไฟช่วงหลังเนี่ยตัวที่ขายดีของผมเนี่ยจะเป็นตัวนี้นี่ให้ดูเป็นไฟคู่ เป็นไฟของ Magic Shine นะครับผมตัวนี้ไฟคู่เป็น mini light combo สว่างมากๆเป็นไฟสองทางได้ไฟกระพริบได้นะครับผมตัวนี้ผมว่าตัวแนะนำเลยล่ะ ราคา 1,490 บาท สนใจติดต่อมาได้นะครับผมMagic Shine ตัวนี้ก็ตัวที่ผมขายดีอีกตัวหนึ่ง RN 400 RN 400เนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวที่สว่างมากๆนะครับผม RN 400เนี่ยอยู่ที่ 1,190 1,180 บาทนะครับผมของ Cat Eye ก็มีแล้วแต่ตัวว่าเราจะชอบตัวประมาณไหนนะของ Cat Eye นะครับตัวที่ขายดีเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวนี้แหละ ไฟคู่ของ Cat Eye นี่ M 400 กับตัว Rapid Micro นะครับผมสว่างสว่างแบบสุดๆอ่ะตัวเนี้ยผมว่าดีเลยดีเลยล่ะนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,490 นะครับอ่ะเดี๋ยวไปต่ออ่ะต่อกันเลยครับ ตัวนี้คือตะเกียบนะครับผมตะเกียบคาร์บอนของ G Pro 1 นะตัวตะเกียบคาร์บอนตัวนี้เนี่ยสามารถไปใส่พวก Dahon ได้นะครับผมดุมหน้า 74พวกดุมหน้า 74 เนี่ยใส่ได้หมดเลย ตัวนี้ตะเกียบคาร์บอนตัวนี้อยู่ที่ 7,000 บาทนะครับผมต่อกันด้วยตัวกระเป๋ากระเป๋าเนี่ยตอนนี้ที่ร้านจะมีของตัว Dahon นะ ตัวนี้เป็นกระเป๋าที่ติดด้านหน้านะครับ กระเป๋าตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่กระเป๋าด้านหน้าตัวนี้อยู่ที่ 680 บาทนะ กระเป๋าใต้อานนะครับ ก็มาแล้วนะครับอยู่ที่ 780 บาทนะครับผมตัวนี้เป็นกระเป๋าติดด้านหน้ารถพวก Gravity นะครับบอกของบอมตันเนี่ยแหละตัวนี้ราคาจะอยู่ที่490 บาทนะครับ สวยดูดีราคาไม่แพงนะฮะบันไดมีมาตึมเลยอ่ะบันไดเนี่ยตัว Dahon ตัวนี้พับได้นะครับผมตัวนี้จะอยู่ที่ 1,200 บาทบันไดของ Dahon ตัวนี้อยู่ที่ 990 นะครับ ไอตัวนี้เป็นบันไดของ Brooks นะครับผม ยี่ห้อ Brooks นะ มันเป็นบันไดปลดเร็ว ซึ่งราคาถูกที่สุดแล้วตั้งแต่เคยเอาเข้ามานะครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,100 บาท ราคาดีไหมล่ะ ตัวนี้ราคาดีเลยนะครับ บันไดปลดเร็วของไลโปก็มีของนะครับ มีหลายสีให้เลือกอยู่นะ และนี่ก็คือบันไดตัวเบาของไลโปตัวนี้อยู่ที่ 850 บาทนะครับผมนะไปต่อไปต่อ ของเล่นมีเข้ามาพอสมควรนะเอาให้ดูตัวขาจานตัวนี้ดีกว่า ขาจานตัวนี้เป็นตัวของเวียรอนนะครับผม เป็นกะโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้วด้วยเป็นของเวียรอนกะโหลกกวงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมาพร้อมกะโหลกเลยสำหรับตัวนี้ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 990 บาท นี่ จานเวียรอน ขาจานเวียรอน 990 บาทกะโหลกกวงด้วยนะ ไม่รวมจานนะ บอกไว้ก่อนไม่รวมจาน แต่ถือว่าถูกอยู่ดี เราซื้อจานแยก เราซื้อประกอบทุกอย่างก็ยังถูกกว่าซื้อจานชุดใหม่ๆ ทั้งชุดเลยนะครับผม ถูกกว่าแน่นอน คราวนี้ให้ดูตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตัวนี้คือ บันไดปลดเร็วของเวลโก้นะครับผมมีเข้ามาเพิ่มนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 1,500 บาทนะสำหรับตัวนี้บันไดปลดเร็วเวลโก้ข้อดีของมันเนี่ยผมว่ามันน้ำหนักเบาแล้วลื่นมากๆ ไม่รู้จะให้ดูความลื่นของมันยังไง เพราะถือมันอยู่มือหนึ่ง <laughs> โอเค ตัวนี้บันไดปลดเร็วของเวลโก้หน้าตาดูดีนะ 1,500 บาท ผมว่าน่าสนใจนะครับ ปลอกแฮนด์ มันมีตัวใหม่เข้ามา เดี๋ยวให้ดูก่อน ปลอกแฮนด์ของ Brooks ตัวใหม่ ไม่รู้จะตั้งยังไงดีเนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับ ขอหาที่ตั้งก่อน ให้ดูยางในกันไปก่อน ระหว่างที่ผมแกะกล่องให้ดู อ๋อไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่าตัวให้ดูตัวนี้ก่อนก็ได้ <laughs> ตัวนี้คือปลอกแฮนด์ Brooks นะครับผมตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาทนะ เป็นตัวหนังเป็นตัว ที่มันจับแบบ มี grip มานะครับผมเป็นหนังตัวนี้สีน้ำผึ้งสวยคลาสสิก ใครที่แต่งแบบแนวคลาสสิกเนี่ย ตัวนี้น่าจัดมากเลยนะครับ ให้ดูตัวนี้ตัวใหม่ มันมาแอบอยู่ตรงนี้นี่เอง นี่ สักครู่นะครับขออนุญาตแกะแป๊บเดียว นี่ ดูราคาก่อนโอเค ตัวนี้ เป็นปลอกแฮนด์ Brooks ตัวใหม่นะครับผมเป็น ergonomic คือจับกระชับมือดีมีที่พักมือสีดำ เป็น ลักษณะคล้ายๆของแคมเบียมนะครับผมเป็นยางนะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาท แต่จับแบบถนัดมือมากสำหรับตัวนี้ผมว่าจับดีมากๆนะครับผมราคาก็ดีด้วยนะครับ ไปต่อ ปลอกแฮนด์ Dahon มีมาตรึมนะครับผมเลือกได้ว่าจะเอาแบบไหน มี สั้นข้างยาวข้างกับยาวทั้งสองข้างเลย สั้นข้างยาวข้างใส่สำหรับพวก grip shift นะ พวกเกียร์มือบิดนะครับผมปลอกแฮนด์ Dahon ตัวที่เป็นสีน้ำตาลที่เป็นเจลตัวนี้น่าจะเคยเห็นที่ผมเคยทำรีวิวไปนะครับ ก็มีเข้ามาแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ ตัว grip ของ Cyclovation ก็ยังตัวขายดีของผมอยู่อ่ะ790 บาทเนี่ย ตัวนี้คือ ไม่ต้องคิดเยอะ grip ดีนะครับ ใหญ่จับถนัดตัวนี้ดีมากๆนะครับผม คอนะครับคอ Dahon เนี่ยตอนนี้ผมมีให้เลือกเยอะมากเลยนะ มีทั้งคอ 2 ชั้น คอ 2 ชั้น 2,500 ตัว ไอ อะไรนะ ตัว คอพับนอก 2,500 ถ้าเกิดเป็นของ Dahon นะ ของไลโปก็มีของไลโปจะอยู่ที่1,500 ราคาแตกต่างกันอยู่นิดนึงนะครับ ทั้งของ Dahon และของไลโปนะครับผม หลักอานนี่ตัวใหม่ของ G Pro 1 คาร์บอนนี่คาร์บอนตัวนี้อยู่ที่ 3,500 บาท เป็นหลักอานคาร์บอนทั้งอันเลยนะ สวยให้ดู texture ก่อน นี่ สวยแล้วดูแบบดูเนียนตาครับตัวนี้ 3,500 บาท เป็นหลักอานคาร์บอน มันก็จะมีแฮนด์คาร์บอนด้วยล่ะ สักครู่ ชึบ แฮนด์คาร์บอนของ G Pro 1 สวยไหม นี่แฮนด์คาร์บอนตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ สักครู่นะ ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ 1,800 บาท 1,800 บาทจริงๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวขอวางไว้ก่อนนะ1,800 บาทแฮนด์คาร์บอนแฮนด์ของไลโปโกสก็มีนะ ตัวนี้อยู่ที่เป็นอลูมิเนียมนะน้ำหนักเบาตัวนี้อยู่ที่ 550 บาทนะครับผม ไปต่อ มาดูเทรนเนอร์กันบ้างดีกว่า ช่วงนี้ฝนตกบ่อยอ่ะเบื่อ อยากปั่นที่บ้านก็เอาตัวนี้นะครับผม <laughs> ตัวนี้เป็นเทรนเนอร์ของ Super D นะ ใช้ได้สำหรับ 120 นิ้ว120 นิ้วเท่านั้น 20 ก็ได้ 20 451 ก็ได้ 20 406 กับ 451 ได้หมดนะครับสำหรับตัวนี้เอาไปใส่กับล้อ 16 ได้ไหมไม่ได้นะครับ 16 349 ก็ไม่ได้ลองแล้วนะครับผมแต่ 20 ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เนี่ยจะใช้ตัวเนี้ยล้อต้องมีแกนปลดหลังถึงจะใช้ได้ แต่ใช้แบบไหนก็ได้นะตัวดิสเบรกตัวไม่มีดิสเบรกตัว V เบรกได้หมดเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ชุดหนึ่งมันก็จะมีแบบขาตั้งด้านหน้ามาให้มีอะไรพวกนี้มาให้ครบนะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่ม แล้วก็ ตัวนี้เนี่ยเอาตั้งที่บ้านได้เลย แล้วเวลาเสียงเนี่ยไม่รุนแรงนะวันก่อนนุ้นลองดูอยู่เสียงมันเป็นระบบแม่เหล็ก แต่เสียงไม่ดังมากขนาดนั้นโอเคอยู่นะครับ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 3,900 บาท มาดูที่ยางหน่อย ยางเนี่ยตอนนี้ผมมีตัวยางของ Panaracer ตัวที่เป็นสีอิฐเนี่ยที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมสีอิฐแก้มแก้ว ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 950 บาทนะ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยแนวแนววินเทจเนี่ยมาจัดกันได้เลยนะครับ ยาง Schwalbe Big Apple ตัวใหญ่ ตอนเนี้ยที่ร้านมีแบบเกือบจะครบทุกไซส์เลยนะ 20 นิ้ว 16 นิ้ว นี่ 16 นิ้ว 20 นิ้ว 16 นิ้ว 14 นิ้ว 12 นิ้ว Schwalbe Big Apple ผมมีนะครับผมใครต้องการยางใหญ่เนี่ยจัดตัวนี้ได้เลยนะ อ่ะไม่รู้ว่าพูดมานานขนาดไหนแล้ว แต่เหมือนจะนานเอาตัวสุดท้ายแล้วกัน ใครที่อยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับผม บางครั้งเนี่ยอาจจะแบบลงรายละเอียดแต่ละตัวไม่หมดเพราะของมันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ตัวนี้คือจานนะครับ จาน Light Pro เนี่ยตอนนี้ของเข้ามาตึมนะครับผมไม่ว่าจะเป็น 53 ฟัน 56 ฟัน 53 ฟันเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2,390 นะครับแล้วก็ 56 ฟัน จานหน้า 2 ชั้น 5339 5644 58 ฟันก็มีนะครับผม มีจาน Light Pro ตัวใหม่ด้วยเดี๋ยวพาไปเดินไปดูดีกว่า เดี๋ยวพาเดินไปดูดีกว่า นี่คือจาน Light Pro ตัวใหม่อยู่ที่ 3,490 นี่ เปิดให้ดู นี่อย่างหล่อเลยน้ำหนักก็เบานะครับผมสำหรับตัวนี้ ตัวนี้เป็นจาน Light Pro ตัวใหม่นะ 3,490 บาทนะครับผมสนใจก็ติดต่อเข้ามานะ น่าจะหมดแล้วมั้ง ผมว่าน่าจะหมดแล้ว <laughs> คิดไม่ออกแล้วอ่ะไป เดี๋ยวกลับด้าน สำหรับใครที่สนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็ทักเข้ามานะครับผม แล้วเดี๋ยวผมก็พยายามตอบนะในไลน์ใน Facebook นะครับผมร้านของผมเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านสอพนุรังสีนะครับ บางกรวย search ใน Google Map คำว่า Bike Garden เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ น่าจะเจอเลย มันจะเขียนว่า Bike Garden บางกรวยประมาณนี้นะครับผมใน Google Map เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันชอบมีคนไปปักหมุดผิดที่อ่ะแล้วก็มันทำให้ Google Map จำอันนั้นไว้ มันก็เลยบางครั้งพาคนไปหลงบ้าง ถ้าเกิดไม่มั่นใจทักเข้ามาที่ร้านก่อนได้นะครับผมแล้วเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้เพื่อที่จะได้กดนะครับผมทักเข้ามาในไหนใน Line @bikegardenbkk หรือใน Facebook Message ก็ได้ได้ทั้งสองช่องทางนะถ้าเกิดจะทักมานะครับผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้มันจะได้มาถูกที่นะครับผมสำหรับวันนี้ไงก็ขอบคุณมากนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้เดินรอบร้านเหนื่อยแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ถึง1 ล้าน sub ไวๆ